ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะ มาวิเคราะห์ข่าวประจำเช้าวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวข่าวในตารางก่อนนะครับ อันนี้ข่าวในตารางนะครับ ส่วนข่าวตารางเมื่อวานเนี่ยนะครับ ตัวเลขที่สำคัญสำคัญนะครับ ที่ออกมาก็คือ หนึ่งเลย นะครับ อ่า อันนี้ตัว เอ ดี พี นะครับ ตัว เอ ดี พี นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่า นะครับ ตัว เอ ดี พี เนี่ยมันคือตัวเลขการเปลี่ยนแปลงการจ้างงาน <coughs> นอกภาคการเกษตรนะครับของอเมริกา ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมันก็จะ บอกข้อมูลคล้ายๆนนฟาร์มนะครับ แต่ว่าแหล่งข้อมูลที่เขาไปเอามาเนี่ยนะครับ เอามาจากตัวธุรกิจเอกชนนะครับ ประมาณ สี่แสน แห่งด้วยกันนะครับ ซึ่ง ค่าที่มันออกมาเนี่ยถามว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะส่งผลยังไงต่อกราฟนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าไอ้ค่าตัวนี้ การจ้างงานนอกภาคการเกษตรของเอกชนมันสูงเนี่ยนะครับ มันจะส่งผลให้ ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะนะครับ ถ้ามันออกมาน้อยเนี่ยไอ้ตัว ยู เอส ดอลลาร์ก็จะอ่อนค่าลง นะครับ ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ย ดอลลาร์มันกลายในมุมมองของผมนะ ดอลลาร์มันกลายเป็น safe haven นะครับ แล้ว เมื่อวานเนี่ยตัวเลขมันออกมาดีนะครับ ดีกว่าคาดการณ์และก็ดีกว่าครั้งที่แล้ว โดยที่ครั้งก่อนเนี่ยมันอยู่ที่ลบ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เค นะครับ คาดการณ์อยู่ที่ เก้าพัน เค นะครับ ส่วนค่าจริงเนี่ยมันอยู่ที่ ลบ สองพัน เจ็ดร้อยหกสิบ เค นะครับ ซึ่งออกมาดีกว่าที่คาดการณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่งผลให้ตลาดเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะขานรับตัวนี้ แต่ถามว่าออกมาประมาณทุ่มสิบห้า ถ้าเราดูกราฟเมื่อวานเนี่ยจะเห็นว่าหนึ่งเลย ยู เอส ก็อ่อนค่านะครับ ทองคำก็อ่อนค่านะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเท่าที่ไปสืบมาคือนักลงทุนเนี่ยเขา รับกับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีมุมมองว่าเศรษฐกิจอเมริกามีโอกาสที่จะดีขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ ตัวดัชนีหลักของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมัน บวกนะครับ มันเป็นบวกส่งผลให้ safe haven เนี่ยมี อ่ามีแรงโดนกดดันนะครับ ทำให้อ่อนกำลังลง นะดัชนีหลักของสหรัฐที่มันบวกนี่ก็อย่างเช่นดาวโจนส์นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ นะครับ เดี๋ยวนี้คือถ้าเวลาเทรดเนี่ยถ้าตลาดตัวฝั่งตลาดหุ้นเป็นบวกเนี่ยก็มีโอกาสจะทำให้ safe haven ก็คือ เจ พี วาย นะครับ ทอง แล้วก็ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย มีการอ่อนค่าลงได้นะครับ อันนี้ก็ก็ในช่วงนี้นะ ถ้าใครเทรดก็ลองลองมองในมุมนี้ได้นะครับ เผื่อจะช่วยในการเทรดได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการจากสถาบัน ไอ เอส เอ็ม ด้วยนะครับ นี่เป็นข่าวสามด้านตารางนะ ที่ที่ออกมาแล้วดีกว่าคาดการณ์ครับ ก็เลยกดดันราคา ทองคำนะครับ แล้วก็ตัว ยู เอส ดอลลาร์ให้มันร่วงลงได้นะครับ โอเค อันนี้เป็นข่าวในตารางของเมื่อวานนะ ส่วนข่าวในตารางของวันนี้นะ ที่น่าติดตามนะครับ ก็ วันนี้มีประกาศข่าวที่สามดาวค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อย่างตัวแรกเลยออสเตรเลียนะครับของออสเตรเลียดอลลาร์ดัชนียอดขายปลีกเดือนต่อเดือนนะก็ ประกาศมาติดลบเยอะกว่าครั้งก่อนเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่หนีจากที่คาดการณ์สักเท่าไหร่นะครับ <coughs> ต่อมานะครับเดี๋ยววันนี้ นะบ่ายสามโมงครึ่งนะครับก็จะมีเป็นดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการก่อสร้างของปอนด์นะครับแล้วก็ อ่า สิบแปดจุดสี่ห้า เนี่ยนะตัวยูโรมารัวๆเลยนะครับสภาพยุโรปก็จะออกมาประกาศหลายอย่างมากใครที่เทรดยูโรอยู่ก็ก็ให้ระวังข่าวด้วยนะครับเป็นข่าว กระทิงสามกระทิงหมดเลยนะครับก็เป็นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของสถาบัน การเงินที่ฝากไว้กับธนาคารกลางนะครับอัตราดอกเบี้ยกู้ยืมข้ามคืนของธนาคารกลางยุโรปแถลงการนโยบายการเงินของ อี ซี บี นะครับแล้วก็อันนี้น่าจะมีผลมากนะเพราะ อี ซี บี แถลงการนโยบายทีไรนะครับกราฟวิ่งทุกทีนะในช่วงที่ผ่านมานะครับอย่างเช่นพวก มาตรการการ เยียวยาหรือว่าการเพิ่มวงเงินในการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับส่วน ยู เอส ก็มีประมาณทุกครึ่งเหมือนกันนะจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับ job rate นะอันนี้ที่เราที่เราดูดูกันอยู่ก็ต้องดูว่าตลาดจะหารับอะไรยังไงเท่าไหร่บ้าง นะครับแล้วก็เดี๋ยวทุ่มครึ่งอีกครั้งนะครับมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนของธนาคารกลางยุโรปด้วยนะอันนี้ก็เป็น <coughs> ข่าวในตารางนะครับที่น่าติดตามกันนะครับ โอเคต่อมาก็ เป็น ข่าวนอกตารางนะครับแล้วก็อันนี้เป็นมุมมองของคุณเคที่นะ ผมผมสรุปมาให้แล้วกันเขาบอกว่า ออสเตรเลียดอลลาร์เนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับอันนี้อันนี้เป็นข่าวนี้ อ่านี่เลย นะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าดูที่กราฟจะเห็นว่ามันค่อนข้างจะแข็งค่าอย่างต่อเนื่องครับสาเหตุมาจากหลายๆปัจจัยนะอย่างเช่นตัวเลขเศรษฐกิจของเดือน พฤษภาคมเนี่ยมันออกมาดีนะครับที่มันออกมาดีเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขากลับมาฟื้นตัวจาก โควิดนะฮะเริ่มมีการเปิดเมืองเปิดเมืองนะฮะไม่ให้เปิดเมืองเปิดเมืองนะฮะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยช่วงที่ ออสเตรเลีย เขาเรียกว่าเริ่มที่จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตัว อาร์ บี เอ ธนาคารกลางของออสเตรเลียเองเนี่ยก็มีมาตรการต่างๆนะครับออกมาเรื่อยๆที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงเนี่ยของออสเตรเลียเนี่ย <coughs> นะครับจริงๆมันขึ้นมาเยอะมากแล้ว นะครับก็มีปัจจัยปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้มันสามารถปรับตัวลงมาได้นะครับก็คือ หนึ่งนะครับความสัมพันธ์ระหว่างออสเตรเลียกับจีนซึ่งเป็นคู่ค้าที่ค่อนข้างใหญ่ นะครับซึ่งถ้า ไอ จีนกับออสเตรเลียเริ่มขัดแย้งขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มีโอกาสที่จีนเขาจะ ยกเลิกหรือว่ามีข้อตกลงในการทำธุรกิจเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยก็เขาบอกว่า รัฐบาลจีนเขาบอกว่าภาษีการค้าขายข้าวบาเล่ของออสเตรเลียกับ พวกเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ตามจะขึ้นอยู่กับการที่ออสเตรเลียเขาจะต้องมีความเข้มงวดในการตรวจสอบ ในเรื่องของการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับประเทศจีนในออสเตรเลียนะนะครับว่าแบบคือออสเตรเลียมันดันมันดันไปบอกว่าจีนเนี่ยก็เป็นต้นเหตุโควิดเหมือนกัน นะครับอย่างเหมือนอเมริกาเลยเหมือนกับอารมณ์เข้าข้างอเมริกานะก็อันนี้ก็เลยอาจจะทำให้ตัวเองอ่ะ อ่าฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยนะออสเตรเลียก็อาจจะเสียหายได้นะครับถ้าจีนเขาเอาจริงขึ้นมานะครับเพราะว่าเขาจะเป็นคู่ค้าใหญ่กันอยู่อย่างเช่นอ่า สินค้าทางเกษตรนะครับแล้วก็มีเป็นเหล็กแล้วก็มีเป็นทองแดงนะครับซึ่งเป็นสินค้าส่งออกหลักของออสเตรเลีย นะครับอันนี้ก็ ก็ต้องระวังกันนะครับต่อมา นะ <coughs> ครับอันนี้เป็น ความตึงเครียดระหว่างตัว ยู เอส กับจีนนะครับวันนี้ข่าวจะไม่เยอะมากนะนะฮะ ยู เอส กับจีนเนี่ยเขาก็ สหรัฐนะครับก็ได้สั่งแบนสายการบินจีนไม่ให้บินเข้าสหรัฐมีผลตั้งแต่ สิบหก มิถุนายนนี้เป็นต้นไป นะครับโดยที่ทรัมป์เขาให้ผลว่านโยบายของสองประเทศเนี่ยมันไม่ตรงกัน นะคือความขัดแย้งมันเริ่มมาสักพักแล้วครับตั้งแต่ทรัมป์เขาคิดว่า สีจิ้นผิงปล่อยโควิดนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่มันนานมามากแล้วนะครับทีนี้จีนเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าก็มีการตอบโต้มาด้วยนะครับเช่นวิจารณ์เหตุประท้วงในสหรัฐนะครับโดยที่ อันนี้มุมมองของคุณ เค พี นะมุมมองคุณ เค พี เขามองว่าจริงๆแล้วจีนมันก็ไม่ได้อยากให้ทรัมป์เนี่ยกลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยหรอกนะครับเพราะว่าในสมัยที่ บารักโอบามาเนี่ยเป็น เป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะครับความสัมพันธ์ระหว่าง จีนกับสหรัฐอ่ะมันดีมากเลยนะ นะครับซึ่งถ้าสมมุติว่า ผู้ท้าชิงของทรัมป์ได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะฮะซึ่งมาจาก เดโมแครตเนี่ยก็มีโอกาสที่ ความสัมพันธ์ของจีนกับสหรัฐเนี่ยจะกลับมาดีขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคือ ความตึงเครียดของจีนกับสหรัฐเนี่ยคาดว่าจะ คงอยู่ต่อไปอย่างน้อยถึงเดือนพฤศจิกายนที่มีการเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่เทรดพวก safe haven อะไรเงี้ยก็อาจจะ โฟกัสข่าวตรงนี้ระหว่างจีนกับสหรัฐได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่า ตัว ยู เอส ดี Gold เจ พี วาย เนี่ยนะครับมันจะ ปรับตัวแข็งค่าขึ้นถ้าทั้งสองประเทศเนี่ยยังมีความขัดแย้งกันอยู่นะแล้วความขัดแย้งเนี่ยมันเพิ่มขึ้น นะครับเช่นอาจจะมีสงครามเย็น นโยบายต่างๆที่มันส่งผลต่อความตึงเครียดมากขึ้นนะครับอย่างเช่นพวกภาษีการค้าเนี่ยถ้ามันกลับมา กลับมาแล้วมันตกลงก็ได้อีกรอบเนี่ยก็อาจจะยุ่งหน่อยนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีการปะทะกันทางทหารในทะเลจีนใต้นะครับแต่นี่อาจจะเป็นไปได้ยากนะสมัยนี้เขาก็อาจจะไม่ค่อยยิงกันแล้ว นะครับแต่ว่าอันเนี้ยเห็นไหมครับมันจะมีคำว่าแต่ตลาดหุ้นสหรัฐยังบวกต่อ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ คืนนี้นะครับคือนักวิเคราะห์หลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าโอเคเฮ้ยบวกไปเลยนะครับตอนนี้บวกได้บวกไปเถอะนะครับแต่อีกไม่นานเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย ก็จะ ไม่บวกแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าตอนนี้เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนักลงทุนถึงหลับหูหลับตาลง อ่าว่าทำไมสหรัฐตลาดหุ้นสหรัฐจะบวกนะครับแต่ส่วนหนึ่งผมมองว่าอาจจะเป็นเพราะตัวเลขที่มันออกมาดีขึ้นนะครับอาจจะทำให้มั่นใจในในเศรษฐกิจของสหรัฐได้มากขึ้น นะครับก็ยังไงก็ติดตามดูข่าวข่าวนี้ไว้ด้วยนะครับก็ความสัมพันธ์ระหว่างจีนสหรัฐเนี่ยก็มีมาเรื่อยๆนะแย่เรื่อยๆนะครับ โอเคต่อมานะครับ จี บี พี นะครับอันเนี้ยเป็นข่าวที่ว่าเดี๋ยวสักครู่นะครับอ่าจีนเนี่ยเขาออกมา ปรามคนอังกฤษนะปรามรัฐมนตรีอังกฤษนะครับว่าเกี่ยวกับการที่อังกฤษมีแพลนที่จะให้สัญชาติของชาวฮ่องกงประมาณสามล้านคน นะครับซึ่งจีนเนี่ยเขาออกมาบอกว่านะคุณเจ้าลี่เจียนเนี่ยโฆษกกระทรวง ของจีนเนี่ยเขากล่าวที่ปักกิ่งว่าจีนได้ยื่นหนังสือแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อรัฐบาลอังกฤษนะครับเกี่ยวกับ คำกล่าวของคุณลับนะครับคุณลับน่าจะเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งของอังกฤษนะครับก็เป็นเหมือนกับมือขวาบริสจอนสันนะครับซึ่งเป็นการแทรกแซงกิจการของฮ่องกงนะครับซึ่งจีนเนี่ยแนะนำให้อังกฤษถอยห่างจาก จากส่วนนี้นะครับก็คือเขาใช้คำว่าปากเหวนะแล้วก็ให้ล้มเลิกความคิด ที่จะทำสงครามเย็นกับจีนนะครับแล้วก็เลิกความคิดที่แบบเคยเป็นเจ้าอาณานิคมมาก่อนนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าอังกฤษจะเป็นเจ้าของฮ่องกงนะเขาก็เลยอาจจะอยากมีส่วนร่วมด้วยนะครับแล้วก็ให้อังกฤษเนี่ยยอมรับข้อเท็จจริงว่าฮ่องกงกลับคืนสู่จีนไปที่เรียบร้อยแล้วอังกฤษต้องหยุดแทรกแซงกิจการฮ่องกงและกิจการภายในจีนทันทีมิเช่นนั้น สิ่งเหล่านี้จะย้อนคืนสู่อังกฤษอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเรากล่าวโดยสรุปแล้วนะครับก็ มีโอกาสจะทำให้ จี ดี พี อ่อนค่าลงนะนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า Brexit ยังเอาตัวเองจะไม่รอดเลยนะครับยังจะมีไปมีเรื่องกับชาวบ้านเขาอีกนะครับก็ถ้าสถานการณ์ระหว่างจีนนะกับอังกฤษไม่ใช่จีนกับอเมริกานะเป็นจีนอังกฤษมันบานปลายขึ้นเนี่ยนะครับผมมองว่าอาจจะมีผลให้ จี ดี พี ปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับเนื่องจากความเชื่อมั่นนักลงทุนเนี่ยต่อ จี ดี พี อาจจะน้อยลง นะครับประกอบกับนี่ Brexit เลยข่าวนี้ นะครับ <coughs> ตัว Brexit เนี่ยเขา ธนาคารกลางนะครับ บี โอ อี เขาออกมาบอกว่าธนาคารกลางเนี่ยได้เรียกร้องให้ผู้ปล่อยสินเชื่อรายย่อยของอังกฤษเตรียมรับความพร้อมสำหรับความล้มเหลวที่อาจเกิดขึ้นในการเจรจาระหว่างยูโร สหภาพยุโรปนะฮะกับอังกฤษเกี่ยวกับการตกลงทำข้อตกลง การค้า หลังจากออกจาก Brexit เป็นที่อ่าหลังจาก Brexit คุยเรื่อง Brexit ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าธนาคารกลางเองมันก็ยังไม่มั่นใจเลยนะครับว่าจะคุยกันเรียบร้อยก็ได้แต่ยังแบบ ออกคำเตือนนะครับให้กับตัวผู้ปล่อยสินเชื่อรายย่อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็นักลงทุนก็สร้างความแบบ เออไม่ไม่มั่นอกมั่นใจในตัวปอนด์มากขึ้นแล้วนะครับถ้าดูจากกราฟนะครับอันนี้ก็เป็นข่าววันนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกราฟเลยนะครับ ถ้าเรามาดูกราฟกันนะครับ อ่า จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ จะเห็นได้ว่า เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ มันมีการปรับตัวอ่อนค่าลงมานะครับ ผมมองว่าก็หนึ่งเลยมันอาจจะเทคนิคอลด้วยนะครับ ที่มันอาจจะขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของข่าวด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าอย่างสมมุติว่าผมลองตีเป็น trend line ย่อยนะครับ เป็น trend line ย่อยนะ ตอนนี้มันหลุดมาหนึ่ง trend line แล้วนะครับ ใครที่จะมองตัว จี บี พี ยู เอส ดี ฝั่ง sell นะครับ เป้าแรกเนี่ยผมมองอยู่ที่ประมาณจุดนี้นะครับ คืออยู่ที่ราคาหนึ่งจุด อ่ะประมาณนี้นะฮะ หนึ่งจุดสองสี่หกเก้าแปด นะครับ อันนี้คือจุดแรกนะครับ ถ้าใครจะ เล่นฝั่ง sell นะ แต่ถ้าใครยังมองเป็นฝั่ง buy อยู่ก็ก็ได้ครับแล้วก็อาจจะหาจังหวะเข้าเอานะครับ โดยที่ อาจจะเข้าตรงที่ราคาประมาณ หนึ่งจุดสองห้าหนึ่งเก้าสี่ นะครับ อ่า สองห้าหนึ่งเก้าสี่ นะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ ก็อาจจะเป้าอาจจะอาจ เขาเรียกว่าอะไร อยู่ที่ไฮเดิมนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งจุด สองหกหนึ่งศูนย์แปด หรือว่าใครมองว่าอาจจะสามารถขึ้นไปทดสอบแนวต้านข้างบนได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุด สอง สองหกสี่เจ็ดเก้า นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ ก็สามารถเลือกเล่นได้ทั้งสองฝั่ง แล้วแต่คนถนัดเลยนะครับ แต่ถ้าส่วนตัวผมก็อาจจะเก็บสั้นแล้วกันเนาะ อาจจะ เนื่องจาก fundamental ด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ จริงๆคำว่าแนวต้านมันคือบริเวณของราคานะครับ มันไม่จำเป็นต้องขึ้นไปชนเป๊ะๆนะนะครับ จริงๆเนี่ยมันก็เป็นบริเวณของราคา แล้วก็มีโอกาสที่มันจะไม่ผ่าน นะครับ เพราะว่ามันก็กลับตัวลงมาตรงนี้นะครับ ก็ต้องดูอีกทีว่าถ้ามันผ่านราคาตรงนี้ไปได้เนี่ย หนึ่งจุดสองห้าหนึ่งเก้าสี่ เนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงมายังจุดที่ผมบอกนะครับ วันนี้ก็ลอง อ่า ลองดูได้นะครับ ต่อมาครับ ต่อมาเป็นตัว นะครับ ทองคำถ้าเรามองในภาพรวมมันก็ยังเป็นฝั่งขาบายที่ได้เปรียบอยู่นะครับ แต่เมื่อวานมันมีการปรับตัวลดลง นะครับ ปรับตัวลดลงมา อ่า เพราะว่าข่าวตัว เอ ดี พี มันออกมานะครับ ทีนี้อันนี้ผมก็ลองตี ตี trend line ไว้นะครับ เป็นกราฟ day ก็จริงๆมันเหมือนจะเบรก แต่ว่ามันก็คือบริเวณ ผมยังเชื่ออยู่ว่ามันคือบริเวณแนวรับนะครับ ซึ่งมันไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ ก็ต้องดูกราฟ day วันนี้ว่าถ้ามันกลับตัวขึ้นมานะครับ หรือว่ามีสัญญาณกลับตัวขึ้นมาต่อจาก อ่า ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็คือเขียวขึ้นมาเยอะกว่านี้หน่อยเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่เราจะเล่นในฝั่งของฝั่งขาบายได้นะครับ แต่ว่าก็ <coughs> stop loss ก็อยู่บริเวณประมาณแนวรับด้านล่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนจะมองนะ แต่ถ้าใครจะยัง sell ต่อนะครับ ก็สามารถ sell ได้นะครับ โดยที่เป้าก็จะอยู่ที่ หนึ่งหก เก้าสาม จุดแรกนะครับ แล้วก็ หนึ่งหกแปดหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นตัวทองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวออสเตรเลียดอลลาร์นะครับออสเตรเลียดอลลาร์อันนี้ที่มองไว้นะครับ มันก็ยังไม่ได้จริงๆมันก็ยังไม่ได้แบบอ่อนค่าอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่มองว่าถ้ามันหลุด trend line ย่อยตัวนี้แล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบแนวรับตรงนี้ นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหกแปดห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดหกเจ็ดเจ็ดสามศูนย์ ถ้าใครจะเล่นฝั่ง sell นะครับ ก็อาจจะให้มันรอเบรกแล้วก็มีสัญญาณที่ชัวร์กว่านี้ก่อน นะครับ แต่ถ้าใครจะเล่นฝั่ง buy ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ เป้าก็ยังคงอยู่ที่ high เดิมนะครับ แต่ถ้าไม่มีข่าวอะไรเกี่ยวกับจีนกับสหรัฐผมว่าออสมันก็ไม่น่าจะ วิ่งเยอะอะไรมากมายแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าดูเมื่อวานนะครับ โอเค เมื่อวานเนี่ยเหมือนกับว่ามันพยายามจะขึ้นไปนะ แต่ว่ามันก็ไม่ผ่านแนวต้านตรงนี้ นะครับ แล้วก็มันลงมาปิดบริเวณด้านล่างแบบนี้นะครับ ก็ต้องดูในสำคัญของ แท่งวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับ ถ้าจะเอาชัวร์ๆนะ จะเล่นออสก็ แนะนำว่าถ้ารอได้ก็รอนะฮะ รอไม่ได้ก็อาจจะเข้าไป time frame ย่อยดู price action เอาแล้วกัน นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ น้ำมันก็ยังคง ขึ้นได้อยู่นะครับ ในมุมมองของผมนะ ถ้ามันไม่หลุด trend line ตัวนี้มานะครับ ใครมอง ใครมอง buy นะครับ ก็อาจจะไม่ buy ได้เลย ก็อาจจะรอราคาลงมาโดน อ่า trend line แล้วก็แนวรับ บริเวณนี้นะครับ ประมาณ สามหกจุดศูนย์สามศูนย์ นะครับ โดยที่เป้าแรกเนี่ยอยู่ที่ สามแปดจุดสองแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ สามเก้าจุดเจ็ดสองห้า นะครับ stop loss ก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ใต้ trend line นี้ประมาณ ห้าสิบ จุดก็ได้นะครับ แล้วแต่รับความเสี่ยงได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ของผมก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้พี่แนทต่อได้เลยครับ
เอ่อเห็น เห็นสไลด์แล้วใช่ไหมครับ
อืมเห็นหน้าจอครับผม
ก็ ทองก็อย่างที่ปื้มบอกไปครับว่า นักลงทุนเขาเข้าไป ซื้อสินทรัพย์เสี่ยง แล้วก็ในส่วนที่ทองเขา drop ลงมาเนี่ย เพราะว่าตัว ตัวตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอ่ะเขา ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีดีขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ตัว อ่าตัว พี เอ็ม ไอ แล้วก็ตัว เอ ดี พี เอ ดี ตัวผู้จัดการฝ่ายสั่งซื้อนี่ก็ เริ่มเริ่มดีขึ้นมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนว่า มันก็คอยกดทองมาตลอดแล้วก็ตัวหุ้นสหรัฐเขาก็ขึ้นอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน ถ้าเราไปดูตัวตารางข่าวที่ปื้มบอกไปนะครับ แล้วก็อันนี้ส่วนนี้ก็เป็นข่าวที่ปื้มเล่าไปแล้วคือสายการบิน แล้วก็ตัวไอตัวยูโรเนี่ยเดี๋ยว <coughs> ครั้งก่อนเนี่ยอ่า อี ซี บี เขา ทำ คิว อี ตัวอัดฉีดเข้าไปในตัวของซื้อพันธบัตรเจ็ดร้อยห้าสิบล้าน อ่าจริงๆตัวนักวิเคราะห์เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าเดี๋ยวจะ วันนี้แหละ ว่าจะมีนโยบายอะไรต่อเขาก็มีคาดการณ์ว่าน่าจะอัดฉีดเข้าไปเพิ่มอีกห้าร้อย billion ยูโรหรือห้า ห้าร้อย billion ยูโรก็คืออัดฉีดเพิ่มเข้าไปอีก เดี๋ยวต้องมาดูว่าตัว อี ยู เนี่ยมันจะ กระทบออกมาว่ายังไงแต่ถ้าดูจากกราฟเดี๋ยวดูพอไปดูกราฟมันยังไปต่อได้อีกนิดนึง แล้วก็จะมีตัวตารางข่าวตอนเช้าที่ตัวออสซี่ก็คือตัว ตัวส่งออกเขาก็เพิ่มขึ้นนะก็ก็ยัง ออสซี่ยังดูแข็งอยู่แต่เทคนิคเดี๋ยวค่อยไปอธิบายทีหลัง นอกนั้นไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็จะมีตัวแต่อันนี้ข่าวหาไม่เจอแล้วว่า อ่า ไอตัว โอเปก เนี่ยเขาเหมือนจะเลื่อนการประชุมไปนะว่าว่าจะยังไงต่อ ก็มันเดี๋ยวอาจจะดูว่าน้ำมันมันจะตอนนี้น้ำมันมันก็ทรงๆอยู่ ส่วนกราฟ จริงๆเดี๋ยว เติมเสริมทองนิดนึงแล้วกันจริงๆของ ที่ของปื้มบอกไปก็อ่าใช่มันทองอ่ะจริงๆส่วนตัวมองว่ามันหลุดอยู่แล้วแหละ แล้วก็เนื่องจาก อ่า ตอนนี้คลายล็อกดาวน์มันเข้าเฟสสามหรือเฟสสี่สักอย่าง คืออันนี้ทองมันน่าส่วนตัวทองมันน่าจะลงต่ออยู่แล้วแหละ แต่ถ้าจะให้เข้าเนี่ย มันจะมีคือทองเนี่ยหลุดแล้วหลุดหลุดตรงนี้หลุด trend line มาแล้วแหละ แล้วก็ low มันปรับตัวลดลง อันนี้เห็นใช่ไหมเอ่ย
เห็นครับ
ครับทองมันปรับตัวลดลงมาแล้วตรงเนี้ยจริงๆถ้าเราจะเข้าเนี่ยมันเข้าได้สองจุดคือ อ่าหนึ่งคือบริเวณหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ถ้าราคามันปรับไปตรงเนี้ยขึ้นมาหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามแล้วก็อาจจะลงมาต่อได้เลยถึงพันหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ อ่าในส่วนของตัวตัวทองนะ หรือถ้ามันขึ้นต่อได้อีกมันก็จะเป็น trend line ที่เขาปรับตัว high ลดลง จะอยู่แถวประมาณหนึ่งเจ็ดสามสี่ โซนตรงหนึ่งเจ็ดสามสี่ก็มีสิทธิ์ อ่าปรับตัวลดลงได้ตรงนี้ ถ้าทอง ถ้าจะให้เล่นก็ยังคิดว่าเล่นหน้า sell น่าจะโอเคกว่า ส่วนยูโรเดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงก็คือจริงๆยูโรมันมี trend line ของ trend line week อยู่ ถ้าเราไปดูกราฟมันจะมีตั้งแต่คือเทรนมันเป็นขาลงมาตั้งนานแล้วแหละ trend line week นั่นตรงนี้ แล้วก็ไอ้ส่วนของต้องมาดูตัวที่บอกคือเดี๋ยวตัวตอน ค่ำๆว่า อี ซี บี มันจะยังไง แต่ส่วนตัวเนี่ยคิดว่ามันยังไม่จบนะ เพราะ trend line week เนี่ยมันอยู่ข้างบนประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดเก้า หนึ่งจุดสามเจ็ดเจ็ด หนึ่งจุดหนึ่งสามเจ็ดแปดอะไรเนี่ยประมาณเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์ ถ้าวัดฟิโบเนี่ยตรงเนี้ย มันยังขึ้นต่อได้อีก แต่ไม่รู้มันจะพักก่อนหรือเปล่าตรงนี้ ถ้าขึ้นไปก็ขึ้นถึงตรงนี้เลยก็คือ มันจะไป match กับตัว trend line ของเส้น trend line หลักคือ trend line week ถ้าให้เล่นก็ไม่ buy แล้วรอ sell ดีกว่า นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเสริมครับประมาณนี้